ถ้าตัวที่เป็นตำรวจนะถ้าแถวแรกนี่ไม่ได้นะ โอเคนี่สวยครับ วายมาเรื่อยๆอ้าวตำรวจอ้าวเฮ้ยวาย วายเต็มแผง
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับระเบิดคือเก่า วันนี้เรามาเกม Robber Strike นะจากค่าย Pragmatic Play นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาซื้อให้ดู เกมนี้นะบอกเลยว่าสนุกสนุกมากนะเกมนี้ จะเป็นแนวล็อกวายนะ ลุยกันเลยที่ ยี่สิบเจ็ดไป นี่เป็นเกมแนวล็อกวายนะทุกคน แต่ว่ามันจะล็อกแค่ สี่แถวกลางนะทุกคน ลุย เราจะเลือกอันสีแดงนะทุกคน เอ้ ครับไป อืมเป็นตำรวจนะคือถ้าตำรวจลงสี่แถวกลางมันจะกลายเป็นวายให้เราเลยนะทุกคน ถ้าตัวที่เป็นตำรวจนะถ้าแถวแรกนี่ไม่ได้นะ โอเคนี่สวยครับ วายมาเรื่อยๆอ้าวตำรวจอ้าวเฮ้ยวาย วายเต็มแผง เฮ้ย โอ้โหแบบนี้สบายแล้ว อย่างนี้สบายนะทุกคน เหลืออีกสี่สปินโอ้โห โอ้โหแล้วก็บึ้มบึ้ม บึ้มทุกอันนะครับระเบิดทุกดอก ไปครับ โอเค ทีนี้เราแค่ลุ้นขอแค่ตัวหน้าแพงๆก็พอโอ้วายมาอีก โอ้โห มาอีกตัว โอเคเรื่อยๆไปขอตัวหน้าแพงๆแค่พอตัวหน้าแพงๆก็พอเออ อือหือแต่ยังไม่เซนเซว่ะ ตัวหน้ามันต้องเป็นพวกตัวคนหน่อยนะ แต่นี่ก็ไม่แย่เลยนะทุกคน ลองดีนะครับไปครับ เงินเงินได้อยู่ เงินอุ้ยเซนเซแล้วเว้ย เท่าไหร่ เซนเซเท่าไหร่ อ่า เละแล้ว เละแล้วแบบนี้เละนะอีกมันเหลือสปินว่าวะ อุ้ยพันเก้า สวย ฮะตำรวจมาครับผมเซนเซไปดิฮะ อ้าเละแล้ว เฮ้ย อืม โอ้โหสวยครับ แหมน่าจะเท่านี้แหละทุกคนเอ้แต่เราได้บวกสปินเพิ่มอยู่ พอมันเต็มแถวได้บวกอีกสามสปินอ๋อ ดอกนี้โอเคเฮ้ยสวยเฮ้ย เซนเซเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันวิ่งไปขนาดนั้นนะ เฮ้ เจ็ดหมื่นบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเก้าเฮ้ย เรียกบอกนะว่า max win ทุกคน เฮ้ย max win max win เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮียมาแบบงงๆอะ อะไรวะ สุดยอด max win ครับ เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Robber Strike ตอนนี้ผมพูดลืมพูดปิดนะเลยต้องมาพูดในนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใต้คลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ระเบิดชื่อเก่าครับ สวัสดีครับ